กลับมาอีกครั้งกับ map ที่มีชื่อว่า blox fruit นั่นเองวันนี้เราจะมาสุ่มผลล่าคน อี พี ที่สามกันแล้ว วันนี้เราจะมาสุ่มผลได้อะไรก็รอติดตามและรอดูกันเลยเราตบไก่หรือไก่ตบเราไปดูกันเลยไป โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง อี พี ที่สามเป็นที่เรียบร้อยก็คือการล่า ล่าคน เอ้ย สุ่มผลล่าคนด้วยผลปีศาจนั่นเอง อี พี สามก็มาอย่างไวเลย เลยเราจะได้ผลอะไรกันมาดูแบบไม่รีรอสุ่มเลย ปั๊บ โอ้ย โอ้ยผลแสง อะไรอ่ะได้ผลเดิม ผลเดิมเหรอ ผลเดิมเราจะไม่เอานะจ๊ะ เราจะเอาผลใกล้เคียงกันที่เรามีในตัว ดูกันว่าเรามีผลอะไรในตัวเอ่ย ผลนี้มันราคาเท่าไหร่อ่ะ อย่างนี้ดีกว่าเราจะเอาผลที่มัน แพงกว่าผลแสง จะมีผลอะไรที่มันแพงกว่าผลแสงไหม ผลถัดไปจากผลแสงก็คือผลแรบบิท แรบบิทฮอก แรบบิทฮอก แรบบิทเป็นยางยืดเหรอ นี่ไงมีพอดี เดี๋ยวเรา เก็บ เก็บก่อน เออ นี่ไงเก็บได้มาแรบบิท เดี๋ยวเราใช้ผลแรบบิทในการล่าขออนุญาตกินเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ก่อนที่เราจะไปเราต้องไป restack ก่อนนะ ตอนนี้เราก็ อุ้ย mastery ครบ stack เราก็ เป็นสายดาบนะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่งมีใครมาต่อเยกับเรานะ เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห โดนเปิดก่อนเลยว่ะ โดนเปิดว่ะ เฮ้ย โดนเปิดเหรอ โดนเปิด ตี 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 เฮ้ย นี่ไงโดนดิ โดนดิ อันกูนี่โดน อื้อหือ เอาเข้ามาให้มันโดนอีก เฮ้ยผลน้ำแข็ง เวอร์เวอร์เลย ตายโอ้โห แม่งเจอใหม่ ขออนุญาต restack ก่อนเฮ้ยโดน skill อะไร เดี๋ยวมึงเจอไอ้โหนม กี้แค่ยังไม่ได้ตั้งตัวนะ เอาเลยผลลับิด ผลลูฟลี่หมวกฟาง ขออนุญาต restack แป๊บนะจ๊ะ นี่ restack แล้ว เดี๋ยวเรา up stack กันก่อนดีกว่า มาตอนนี้ก็ up stack เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เลยว่า mod ลูฟี่เอ้ยมีคน พี พี กันอยู่ เออนี่ไงนี่ไงตีธรรมดาด้วยเอ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill Z ทำอะไรได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นี่ skill C อะ เปิดกลยางยืด เกียร์สองว่ะ กิวเอฟอ่ะ อืมเราจะใช้แต่ผลนะ นี่โดนโดนโดน โดนโดน เอาเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยจุกนะ ไอ้นี่นี่หลบหลบ หลบหลบ ใจเย็นใจเย็นเกียร์สอง เกียร์สอง ปั๊บ เกียร์สองอุ้ย โอ้ยโอ้โหโดน combo อะไรอ่ะเดี๋ยวตายเลย ไอ้นั้นได้สวน มาแล้วจ้าลูฟี่เกียร์สอง รอรอน เปิดฮาคิ เปิดฮาคิเกราะ เกียร์สอง โดน เอออุ้ยอุ้ยเจ็บ ต่อยไม่โดนเลยว่ะ อืมอืมอืม อืมโอ้ยโดนจริงจังจริงจัง ฟรีเกียร์สอง ลูฟี่เกียร์สอง โดนโดนไหมน่ะ หมัดปืนกลยางยืด <laughs> เฮิบ เฮิบ จะตาย จะตายเลยกู จะตายเลยกูว้าตาย ว่าผลลูฟี่ยังไม่โหดทักเท่าไหร่เราลองมาตายที่สาม มันโหดหรือว่าเรากากวะ เราน่าจะกากวะทุกคน อ่ะ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง มาแล้วเกียร์สองมาแล้วเอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเกือบตาย นี่อะโดนไปสองพัน ว้าวอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู เราใช้นี่หลบได้นะ เกียร์สอง อัพ เฮ้ยมีคนเข้ามาไหม พับไม่โดน หมัดปืนโกนยางยืด ว้าวโดนทำ damage ไปสองร้อยแต่โดนโอ้โห มันแช่ยังตึงเลยว่ะ หรือว่าผลลูฟี่ยังไม่ได้ผลอะไรสักอย่าง เรายังไม่ฆ่าใครไม่ได้เลย อืมอืม รอเกียร์เกียร์อะไรไม่รู้ เกียร์ห้า เกียร์ห้าแรงม้า อืม อืม โดนโดนอะไรวะ มัด ปึ๊บ ปึ๊บ มัดปืนโกนยางยืด โอ้โห นี่ไง combo เจอ มโบ โอ้ย ว้าตายแยะ อันนี้เราใช้ต่อยธรรมดาต่อยมัน นี่มีคนกำลังนัวกัน เราไปใกล้ ไม่ไม่เปิดยังไม่ได้เปิด พี พี เปิด พี พี กัน เกียร์สอง ไม่เจอแล้ว มัดปืนกล ยางยืด ปึ๊บจุก ปึ๊บ ปึ๊บมุ้ยโดนเต็มเต็มโดนเต็ม ไปไปไปเดินอีกสองพันน้อง จะได้กดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นเกียร์อะไร ดูกันว่ากดอีกทีหนึ่งเป็นเกียร์อะไรเอา สับเกียร์ เฮ้ยมันตามมา พี่จะสายพิ้วด้วย พี่จะสายพิ้ว มีใครตามไหมเฮ้ยมีคนตามมา เกียร์หนึ่ง เราต้องเป็นเกียร์สองก่อน เกียร์สอง เกียร์สอง บัดปืนกลยางยืด อ้าว ตายเลย เราปรับได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ไปดิ มาดิ ความพยายามของเจ้าหนุ่มลูฟี่คือการไม่ถอย มาดิ อุ้ยอุ้ยร่างแรกก็โหดอยู่นะมาเกียร์สอง มาจ้า เฮ้ยเฮ้ยให้กูได้สวนบ้าง ไปไหนแล้ววะ อืมต่อยลงพื้น ไม่มีใครเข้ามาเลยระยะเลย กูติดอะไรเอฟเฟกต์สถานะอะไรเนี่ย ว้าตายว่ะ เพราะว่าผลลูฟี่ผมจะเล่นไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เฮ้ยก็โดนตบไปเป็นไก่เลยแต่ความจริงผมก็ตบมานะถ้าจริงๆอ่ะถ้าไม่อยากจริงเฉยๆคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเลยเราจะ ขอได้ผลดีๆได้ไหมเราจะมา พี วี พี กันตึงๆเลย ไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอกอ่อนให้เฉย แล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย